เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ในเกม AVATAR STAR จากคลิปที่เราได้ผมบอกว่าผมจะไม่เล่นแล้วใช่ไหมนี่ผมไปฝึกมาใหม่แล้วโหดแน่นอน <laughs> แค่ดูหน้าก็รู้แล้วว่าเราต้องโหด
ไม่รู้ว่าดูดิว่ามันเพิ่มอะไร
เจอห้องแล้วครับผม เฮ้ยมีคนเฮ้ยว่ะสู้ไงวะคืออะไรวะสู้ไงวะคืออะไรวะ คุณต้องไว้ใจผมสิครับ โอ้ ผมเปลี่ยนตัวแล้วนะผมเป็นมือสไนเปอร์ สไนเปอร์ เอ้ยอย่าบังกู ชิป invisible ไอ้ยิงกูกูขอโทษเฮ้ย ไอ้ นี่หรือคนที่ฝึกมาแล้ว เอ้ยทำไม มันเละอย่างนี้วะเนี่ย ยิงอัดหน้ายิงอัดหน้าเธอยิงอัดหน้าเธอไอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ใครยิงใครยิงใครยิงฉันนี่ไม่ตาหูมันจะตายแล้วพี่แม็กนิดเดียวเองเอือ เอือ 05เอ้ย อะไรกันพี่แม็กฝั่งเรามันออกหมดแล้วพี่แม็ก นี่คือ แม็กผมแปลกๆเอาวะ <laughs> อ้าวอย่ามาเข้าใกล้กูเหือ นี่คือสไนเปอร์ใช่ไหมเนี่ยยิงหลายนัดแล้วนะหลายนัดแล้วนะ เนี่ยผมยิงมันดอกละพันแล้วนะเนี่ย
ไม่ตาย
มันไม่มีใครตายเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
มันจะตายแล้วอะ
เห็นแล้ว เฮ้ยมันบินขึ้นมาได้ไงอะ แล้วทำไมตอนไหนผมมันยิงดอกละ200วะ <laughs> มา ผมจะยิงคนที่ไม่มีโอ้โหสไนจริงเหรอวะ โอ้โห พี่ผมยิงไม่เข้า เอาคุณยิงเสาเฉยอ่ะยิงเสาไม่แตกก็ได้วะทั้งนั้น เออไม่แตกเลย
อยู่บนฟ้ากันหมดเลยอะ <laughs>
เฮ้ยทำไมสไนกูเป่าขนาดนี้วะ โอ้ยยิงใครไม่ตายเลยกู คือผมก็พอจะยิงมันเข้าอยู่นะแต่นี่ไงเป็นไงล่ะโธ่ว่าจะฆ่าได้ตัวหนึ่ง เอาวะ comeback แล้วสกอร์เราอะ โอ้ยอย่ายิงระเบิดใส่กู ชึบเพิ่มยาแป๊บ เฮ้ยใครอะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอโอ้ยยิงไม่โดน อุ้ยใครวะเฮ้ยเหี้ยมาจากไหนเนี่ย เฮือ จะแพ้แล้ว เฮ้ยมัน พี่เอาว่ะสไนฝั่งเราโคตรโหดอ่ะพี่แม็กฆ่าเละเลยว่ะ ไม่เหมือนอ้าว what อะไรวะเนี่ย เลิก
มันสู้ยากจริงอ่ะมันสู้ยากเกินไป